เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายคืออะไรนะครับ เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายหมายความว่านะครับนำเอาเงินสมทบนะครับ หกสิบ เดือนก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ มาบวกกัน แล้วหารด้วย หกสิบ ก็เท่ากับ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนั่นเองนะครับ ซึ่งจะได้เท่าไหร่นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าฐานเงินสมทบของคุณมันเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใครฐานเงินสมทบนะครับ หรือเงินฐานหรือเงินเดือนคุณเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็นต้นไปนะครับ เป็นระยะเวลา หกสิบ เดือนสุดท้ายก่อนที่คุณจะออกจากประกันสังคม คุณก็ใช้สามารถใช้ฐานตัว หนึ่งหมื่นห้าพัน ได้เลยนะครับ เพราะว่า เอา หกสิบ เดือนมาบวกกันแล้วหารด้วย หกสิบ ยังไงก็ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าฐานเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วนะ ฐานตัน นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูคำนวณกันเลยดีกว่า ก่อนไปคำนวณเราต้องทราบก่อนว่าเงินสมทบกรณีชราภาพนะครับ กรณี นี้นะครับ เริ่มสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเก็บนะครับ ในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด เพราะนั้นการนับ กรณีชราภาพหรือนับปีนะครับ ที่ส่งเงินสมทบเนี่ย ต้องเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ ณ ปัจจุบันคือ ยี่สิบสี่ ปีโดยประมาณนะ เงินบำนาญชราภาพนะครับ เราจะได้รับเงินบำนาญชราภาพก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไปนะครับ ซึ่งจะได้รับบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง จ่ายมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนนั่นเอง ยิ่งส่งเงินประกันสังคมยิ่งมากก็ยิ่งได้รับบำนาญที่เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวอย่างนะ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะ สามสิบห้า ลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนที่เกินมานะครับ สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้ที่จะได้เพิ่มนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมที่ได้อยู่แล้ว บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท เท่ากับ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า ปีส่วนเกิน เอ่อ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับเป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท เท่ากับ ห้าพันเจ็ดร้อยสิบสอง บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ส่วนที่เกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบห้า ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนที่เกินมานะครับ สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับ เท่ากับ สี่พันเจ็ดร้อยสี่ บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนที่เกิน หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับ เท่ากับ สามพันหกร้อยเก้าสิบหก บาท เป็นเงินบำนาญให้คุณตลอดชีวิต แล้วก็ตัวอย่างสุดท้ายส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปีเป๊ะๆเลย จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท สิบห้า ปีเป๊ะๆนะครับ ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คูณได้เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท เท่ากับ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิตนะครับ อันนี้คือตารางในกรณีนะครับจำนวนปีอื่นๆนะครับด้วยฐานเงินสมทบเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ก็จะได้รับเงินบำนาญตามตารางนี้นะครับ ดู ดู ตารางเอานะ สามารถคำนวณเองได้นะครับ ลองไปคำนวณดูแล้วก็จะรู้นะครับ หรือดูในซีรีส์ของผม เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างนะครับมา เอาตัวอย่าง ตัวเลขหลายๆตัวนะครับมา แนะนำกันนะครับ มาลองคำนวณกัน เพราะนั้นจะมีตัวเลขเปลี่ยนไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ เพื่อให้ ทำความเข้าใจนะครับได้ง่ายขึ้น ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหน อยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทน คำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท go th นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ เอส เอส โอ ไทยสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ